4 เหตุผลว่าทำไมถึงต้อง Hoops Thailand ข้อแรกนะคะที่ Hoops Thailand มีสินค้าบาสเกตบอลให้เลือกครบครัน ทุกอย่างที่คนเล่นบาสต้องการ ข้อ 2 ค่ะที่ Hoops Thailand มีบริการที่ยอดเยี่ยมทั้งก่อนการขายและก็หลังการขาย ข้อ 3 นะคะ พนักงานของพวกเราทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในสินค้า พนักงานได้รับการอบรมเป็นพิเศษจากนักกีฬาของเรา ข้อที่ 4 ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน อยากจะลองรองเท้า Hoops Thailand ก็มีสาขาให้บริการมากมาย หรือจะยิ่งสะดวกเข้าไปอีกลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ พร้อมส่วนลดพิเศษในเดือนนี้ค่ะ Hoops 23 AW สินค้าราคาปกติลด 10%สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วอย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดไปด้วยนะคะ จะได้สิทธิ์จับรางวัลพิเศษด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะเมตูกับมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันเพียงแค่คู่เดียวนะคะ แต่ว่าเป็นคู่ที่แบบสุดมันจริงๆ สู้กันจนวินาทีสุดท้ายเลยค่ะ
อืม
ก่อนที่จะเข้าสู่ Emirates NBA Cup ในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่ 2 ของการแข่งขัน Emirates NBA Cup พวกเราจะลงบรรยายไทยใน Payback 2 คู่เลยค่ะ เริ่มกันตั้งแต่ 7 โมงครึ่งเลยนะคะ LA Lakers เจอกับ San Antonio Spurs ค่ะ แล้วก็ต่อกันที่ 10 โมงนะคะ Memphis Grizzlies เจอกับ Golden State Warriors ดังนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพวกเราใน Payback นะคะ เพื่อนๆสามารถสแกน QR code ด้านหน้านี้ได้เลย สมัครเป็นสมาชิก Payback ค่ะ ฝั่งภาคไทยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าหากว่ามี NBA League Pass แล้วก็สามารถ connect NBA League Pass เข้าสู่ Payback ได้เลยค่ะ และถ้าหากว่าตอนนี้ใครอยากจะซื้อ NBA League Pass นะคะตูจะใส่รายละเอียดไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะเพื่อนๆขอกำลังใจนิดนึงเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe ค่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วย เพราะว่าเกมนี้ค่ะเป็นเกมที่ต้องการกำลังใจเหลือเกินเลยนะคะ Dallas Mavericks เดินทางไปเยือน Utah Jazz ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
Dallas Mavericks นะครับทีมของพวกเขาเพิ่งแพ้มา 3 เกมติดดังนั้นในเกมวันนี้เจอกับ utah Jazz ทีมที่อยู่ท้ายตารางของฝั่งตะวันตกนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหลือเกินที่พวกเขาจะสามารถกลับมาตั้งหลักได้คว้าชัยชนะได้
อืม
แต่ก่อนเกมการแข่งขันไม่นานนะครับทางทีมได้มีการประกาศว่าไครีเออร์วิงหัวหน้าเผ่าของพวกเรานะครับไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ เนื่องจากตัวของเขามีอาการเจ็บๆตึงๆที่ไหล่ขวานะครับวันนี้ทีมก็เลยให้เบรกไปก่อนเจสันคิดมีการปรับเปลี่ยน 5 ตัวจริงนิดนึงนะครับเอาเดริกไลฟ์ลีย์ครับรวมถึงแม็กซี่ครีเบอร์ลงมาเป็นตัวจริงเลยแล้วก็มีควินตินกรามร่วมกับลูกาดอนชิตนะครับคือทางทีมเนี่ยต้องการที่จะเน้นเกมรับวงในนะครับแล้วก็ช่วย rebound ป้องกันปากห่วงครับแต่พอเริ่มเกมมาเนี่ยนะครับทั้ง2ฝ่ายกลับต่อสู้ได้อย่างดีมากๆเลยในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมพลังในการต่อสู้ของ
อืม
utah jazz ที่แม้ว่าเริ่มมาจะเป็นรองก็ตามเพราะว่าลูก้าเนี่ยค่อยๆทำแต้มของตัวเองอย่างต่อเนื่องแม้ว่าการยิง field goal ในภาพรวมของลูก้าอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นก็ตามนะครับรวมไปถึงการยิง3คะแนนด้วยแต่ลูก้าเนี่ยก็ยังคงทำแต้มของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนะครับ37 แต้ม 7 rebound 9 assist รวมกับเคลย์ทอมสันอีก 17 แต้มนะครับวันนี้ยิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูก การยิง 3 คะแนนของเคลย์เนี่ยก็ค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังได้เกมที่ดีนะครับของควินทินกรายครับที่วันนี้ลงมาแทนไครีเออร์วิงวันนี้เขาทำไป 15 แต้ม 4 rebound 5 assist ก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งแรกนะครับแม้ว่าแต้มจะยังสูสีอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่า Dallas Mavericks ก็เป็นฝ่ายนำอยู่ พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยแหละครับความมันเริ่มขึ้นมา ตอนแรกเราก็มองดูกันนะครับว่า dallas เนี่ยน่าจะค่อยๆเร่งในครึ่งหลัง แล้วก็ค่อยนำห่างเข้าป้ายคว้าชัยชนะไปได้ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับ ตรงกันข้ามเลย กลายเป็นว่าพลพรรคของ utah jazz ครับช่วยกันเล่นช่วยกันสู้ครับบรรดา 5 ตัวจริง รวมไปถึงทัพสำรองทีเด็ดอย่างจอร์แดนคลาร์กสันวันนี้มาดีจริงๆ นี่ขนาดในเกมวันนี้รารีมัคคเนนนะครับยังไม่ค่อยร้อนแรงขนาดนั้น แต่ก็มีคนอื่นๆก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับรารีมัคคเนนนะครับช่วยกันทำแต้มช่วยกัน
อือฮึ
run ช่วยกันเก็บฟาวล์ใครจะเชื่อครับว่าผ่าน quarter ที่ 3 ไปไม่นานเท่านั้นเองนะครับเดริกไลฟลีเนี่ยฟาวล์5 ต้องออกไปนั่งยาวเลยนะครับ
อืม
กว่าจะกลับมาได้นี่ต้องอีกนานเลย หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห ทาง utah jazz เนี่ยค่อยๆทะลวงวงในครับ ได้จอห์นคอลลินวันนี้เนี่ยทั้งลุยวงในทั้ง follow เก็บ rebound เกมบุกทำทุกอย่างจริงๆนะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกสำรองทีเด็ดครับ จอร์แดนคลาร์กสันเนี่ยวันนี้กดไป 20 แต้ม และยังได้ rookie อย่างคายฟิลิปพาวสกี้อีกนะครับ
อือฮึ
วันนี้เนี่ยก็ทำแต้มของตัวเองได้ดี คอลินเซ็กสตันก็พยายามทำแต้มตามจังหวะของตัวเองนะครับ จังหวะไหนทะลวงได้ก็ทะลวง จังหวะไหนยิง 3 ได้ก็ทำ วันนี้ต่อสู้ได้ดีมากๆ กลายเป็นว่าทาง utah jazz ได้ run เป็นชุดกลับขึ้นมานำบางช่วงนำห่างถึง 16 แต้ม เราก็คิดว่าแย่แล้วล่ะวันนี้ dallas แย่แน่ๆเลย แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับพยายามไล่บี้กลับมา กลายเป็นว่า dallas เนี่ยมาเร่งใน quarter ที่ 4 นะครับ run คืนชุดใหญ่ครับมาตีเสมอได้หลังจากนั้นเนี่ยก็ผลัดกันนำผลัดกันตามนะครับแล้วก็มาเสมออีกครั้งหนึ่ง โดยทาง dallas เนี่ยได้การยิง 3 คะแนนของเคลย์ทอมสันนะครับตีเสมอ
อือฮึ
เราก็คิดว่าอะตอนนั้นเนี่ยน่าจะจบแล้วไปยื้อกันในช่วงต่อเวลา
นั่นน่ะสิ
แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับพอ
อืม
play ถัดมาครับช่วงเวลาเหลืออีกเพียงแค่ 6 วินาทีเท่านั้นเอง ทางการเล่นเกมรับของ dallas เนี่ยมีความผิดพลาดนะครับ ทางลูก้ากับเดริกไลฟลีเนี่ยเหมือนไม่ได้สื่อสารกันดีๆกลายเป็นว่าลูก้าเนี่ยปล่อยให้จอห์นคอลลินมารับบอลแล้วก็ยัดห่วงสบายๆเลยครับ
อือฮึ
สุดท้าย utah jazz เอาชนะในบ้านได้สักทีครับ วันนี้เอาชนะไป 115-113 สร้างความสุขให้กับแฟนๆในบ้านนะครับ นี่ถือว่าเป็นชัยชนะเกมแรกของพวกเขาในฤดูกาลทำให้ dallas แพ้ 4 เกมติดครับ
ใช่ค่ะตูนไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะเกมวันนี้ตอนแรกเราก็คิดว่าน่าจะสบายๆแหละ Dallas Mavericks น่าจะคว้าชัยชนะจาก Utah Jazz แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะแพ้ 4 เกมติดแล้ว และเพื่อนๆเชื่อไหมคะในการแพ้ 4 เกมของเขาเนี่ยค่ะแต้มรวมกันเพียงแค่ 8 แต้มเท่านั้นเรียกว่าแต่ละเกมแพ้แบบปวดใจจริงๆ และนี่ก็ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ 4 เกมติดครั้งแรกตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2023 ค่ะปวดใจจริงๆ
จริงครับ คือในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับเปิดมาเนี่ย Dallas Mavericks แพ้ในช่วงบีบๆช่วงท้ายๆเกมแบบนี้นะครับที่ทางบ้านเขาเรียกว่า
อืม
clutch moment เนี่ยคือช่วง 5 นาทีสุดท้าย ถ้าเกิดแต้มห่างไม่เกินกัน 5 แต้มเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
clutch moment เป็น clutch game ในฤดูกาลรวมเกมวันนี้ด้วย Dallas เนี่ยเพิ่งชนะเกมลักษณะแบบนี้เนี่ยได้แค่เกมเดียว แพ้ไป 6 แล้วนะครับ ตอนนี้ในเกมลักษณะที่เรียกว่า clutch moment แบบนี้เนี่ย Dallas ถือว่าเป็นทีมบ๊วยของลีกเลย แตกต่างกันในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเกมลักษณะแบบนี้เนี่ย Dallas ถือว่าเป็นอันดับ 2 ของลีกเลย นี่คือความแตกต่างกันมากๆ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Dallas มีปัญหาจนถึงตอนนี้นะครับไม่ใช่เกมบุกครับ เกมบุกของพวกเขาที่แพ้ 4 เกมรวดที่ผ่านมานี่นะ
อื
พวกเขายิง field goal ระดับแตะระดับอย่างน้อยดีกว่า 50% ทั้งสิ้น ถือว่าเป็นการยิง field goal ในภาพรวมที่ดีมากๆ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือเกมรับครับ 4 เกมที่ผ่านมาแม้ว่าตัวทีมตัวเองเนี่ยจะยิง field goal ได้แตะระดับอย่างน้อย
อือฮึ
50% ก็ตาม แต่พวกเขาก็ป้องกันทีมตรงข้ามไม่ได้เลยครับ
อืม
โดนทีมตรงข้ามเนี่ยยิงระดับอย่างน้อย 50% หรือว่าดีกว่า 50% ทั้ง 4 เกมรวด อย่างในเกมวันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่นับรวมลักษณะแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ทีมของพวกเขาเนี่ยยิง 50.6% ในขณะที่ utah Jazz ก็เช่นเดียวกันวันนี้ field goal utah Jazz ก็ 50.6% เหมือนกัน นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเกมบุกจะดีแค่ไหนก็ตาม
อือฮึ
ถ้าเกิดเกมรับเอาไม่อยู่เนี่ยแต่จังหวะในเกมตกเป็นฝ่ายตามปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เกมบุกไปไล่ทำแต้มแข่งกับเขายามที่ทีมตัวเองแต้มตามอยู่เนี่ยมันไม่ไหวนะครับ มันต้องมีเกมรับที่ดี ไม่อย่างนั้นก็เสร็จแบบนี้เนี่ยแหละครับ
ใช่เลยค่ะวันนี้รู้สึกเลยจริงๆนะว่าพลังการเล่นเกมรับของ Dallas Mavericks และความละเอียดเนี่ยหายไปค่ะหายไปจากฤดูกาลที่ผ่านมาเยอะมากเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีไครีเออร์วิงก็ตามนะคะวันนี้มิเน่แต่อย่างไรค่ะเจอทีมที่เป็นรองแบบนี้ Dallas Mavericks ไม่ควรพลาดเลยจริงๆค่ะทีนี้พอพูดถึงความผิดพลาดนะคะเราขยับไปดู Cleveland Cavaliers กันบ้างค่ะเป็นทีมที่ถือว่ายังไม่ผิดพลาดเลยตอนนี้ชนะ13เกมติดแล้วเพื่อนๆขอมาแล้วถามกันมาหลายคนมากๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมฤดูกาลนี้ Cleveland Cavaliers ถึงแข็งแรงแบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ7เหตุผลนะคะที่ทำให้ Cleveland Cavaliers ตั้งแต่เปิดฤดูกาลแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ค่ะ
ขอเริ่มกันที่เหตุผลแรกเลยนะครับนั่นคือหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาครับอย่างเคนนี่แอตคินสันคนนี้เนี่ยในอดีตเคยเป็นหัวหน้าโค้ชของ Brooklyn Nets อยู่พักหนึ่งนะครับช่วงนั้น Brooklyn Nets เนี่ยก็เป็นทีมแบบโหท้ายตารางไม่มีใครสนใจเลย แต่คนนี้เนี่ยแหละครับค่อยๆทำให้ทีมเนี่ยกลับเข้ามาพังงาดอีกครั้งหนึ่งในเพลย์ออฟด้วยทำให้เกมการเล่นของ D'Angelo Russell เนี่ยติดระดับ All Star เลยนะครับแต่หลังจากนั้นทีม Brooklyn Nets เนี่ยก็เปลี่ยนไป มีการหาเอาตัวซูเปอร์สตาร์เข้ามาร่วมทีมนะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวหน้าโค้ชเคนนี่แอตคินสันก็ออกไป ก่อนที่จะมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชให้กับ Cleveland Cavaliers เนี่ยตัวของเคนนี่แอตคินสันเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับ Golden State Warriors มันยิ่งทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้เปิดประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับได้รู้ว่าจะต้องรับมือกับนักกีฬาแบบไหนจะต้องเรียนรู้ยังไง ทีนี้พอขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในทีม Cleveland Cavaliers เขาก็ได้มีการพูดคุยกับนักกีฬาครับเรียกว่าทั้งสองฝ่ายทั้งตัวหัวหน้าโค้ชเอง และก็นักกีฬาที่มีอยู่ในทีมเนี่ยมีการจูนเข้าหากันได้อย่างรวดเร็ว มันก็เลยทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับสามารถรับรู้ได้ว่าต้องการอะไร ตัวของโค้ชเองก็เรียนรู้ว่านักกีฬาต้องการอะไร นักกีฬาก็เรียนรู้ว่าโค้ชต้องการแบบไหน และพอทุกอย่างมันจูนติดกันปุ๊บเนี่ยเปิดฤดูกาลมาปุ๊บทุกอย่างมันก็เลยไหลลื่นแบบนี้ครับ
จริงๆแล้วนะคะตั้งแต่ที่เคนนี่แอตคินสันคว้าแชมป์กับทาง Golden State Warriors ในปี 2022 ทาง Charlotte Hornets ก็ต้องการตัวเขาไปเป็นหัวหน้าโค้ชนะคะแต่แล้วเนี่ยก็ปฏิเสธไปค่ะแล้วก็ตอนนี้มาเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Cleveland Cavaliers แล้วก็โอ้โหเป็นยังไงคะเนี่ยผงาดมากๆเลยแล้วข้อต่อไปล่ะคะมิเน่
เหตุผลที่2เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ยังคงเกี่ยวกับหัวหน้าโค้ชอยู่ครับนั่นคือเคนนี่แอตคินสันเนี่ยเขาเข้ามาแทน JB Bickerstaff ข้อดีของหัวหน้าโค้ชลักษณะแบบเคนนี่แอตคินสันเนี่ยนะครับคือเขาไม่ได้โละทุกอย่างใหม่หมด เขามีการต่อยอด สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่ JB Bickerstaff เนี่ยทำมาดีไม่ว่าจะเป็นเกมบุกหรือว่าเกมรับก็ตามนะครับเอาที่เกมบุกก่อน ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าเคนนี่ไอคินสันมาเพิ่มมิติในการเล่นเกมบุกของ
อืม
Cleveland Cavaliers ครับ เพื่อนๆที่ดูคลีฟแลนด์ในฤดูกาลนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเกมของ Cleveland Cavaliers มี pace ที่เร็วขึ้น มีการ flow บอลมีการถ่ายบอลที่ดีเร็วมากขึ้น
อือฮึ
มีการ assist ต่อเกมที่เพิ่มมากขึ้น และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการยิง 3 คะแนนที่เพิ่มมากขึ้น เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลย และในเวลานี้ครับทางทีมเนี่ยกำลังต้องการพัฒนาการ rebound เกมบุกเพิ่มมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เคนนี่ไอคินสันเขาต้องการ แต่เอาแค่เรื่องนี้ก่อนนะ ในภาพรวมทั้งหมดการเล่นเกมบุกของ Cleveland Cavaliers ดีขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของลีกเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยในการทำแต้มนะครับ ณ เวลาที่เราทำคลิปนี้อยู่เนี่ย 13 เกมรวดนะ ทีมของพวกเขาทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมคือ 122.7 แต้มต่อเกม นี่ถือว่าเป็นแต้มเฉลี่ยต่อเกมที่มากที่สุดของลีกในเวลานี้ และการเล่นเกมบุกในภาพรวมของ Cleveland Cavaliers ก็เป็นอันดับหนึ่งของลีกเช่นเดียวกันครับ
ส่วนนี้นี่ไม่แปลกใจเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ดูอยู่ยังจำได้นะคะ เกมที่ Golden State Warriors เจอกับ Cleveland Cavaliers ค่ะ เรียกว่ายิง 3 กันเป็นว่าเล่นเลยนะ เหมือนสาขา 3 เนี่ยค่ะ เจอกับสำนักงานใหญ่อัดสำนักงานใหญ่ซะเละเลยทีเดียวทั้งยิง
ต้อง
3 ทั้ง flow บอลสร้างจังหวะกันได้แบบดีมากๆเลยค่ะ
ที่แอดมินตูนพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะครับ เพราะว่าเราเห็นเลยว่า pace ในการเล่นเร็วขึ้นจริงๆ มีการยิงที่แม่นยำ สำนักงานใหญ่คือ Golden State Warriors สาขา 2 คือ Sacramento Kings ครับ ไมค์บราวน์ก็คืออดีตผู้ช่วยโค้ชของ Golden State Warriors Kenny Atkinson ก็อดีตผู้ช่วยโค้ชของ Golden State Warriors เหมือนกัน แต่ Kenny Atkinson ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เหตุผลที่ 3 ครับที่ทำให้ Cleveland Cavaliers ดีขึ้นอย่างชัดเจน
อือฮึ
นั่นคือการเล่นเกมรับ คือตอนนี้เนี่ยต่อยอดของ JB Bickerstaff หมดเลยนะครับ เกมบุกเนี่ยก็เพิ่มมิติ
ค่ะ
เล่นเร็วขึ้น ยิง 3 มากขึ้น ไม่ได้มีแต่ Pick and Roll เกมรับก็เหมือนกันครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาคลีฟแลนด์ก็ถือว่ามีการเล่นเกมรับที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่ง แต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลด้วยนะครับ ตั้งแต่ training camp เลย ว่ากันว่าเคนนี่แอตกินสันเนี่ยในการซ้อมทั้งหมดนะครับเขาเน้นการซ้อมการเล่นเกมรับเนี่ยกว่า 60% จากการซ้อม นี่คือสิ่งที่เคนนี่แอตกินสันเตรียมตัวเข้าสู่ในฤดูกาลที่พวกเราเห็นอยู่ ดังนั้นครับ อย่าแปลกใจว่าทำไมจนถึงตอนนี้เนี่ยการเล่นเกมรับในภาพรวมของ Cleveland Cavaliers ยังคงอยู่ใน top 10 ได้
จริงค่ะ เพราะว่าทุกคนในทีมนะคะ ขยันกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกแล้วก็เกมรับค่ะ ทีมไหนก็แล้วแต่ในลีกนี่เลยนะ ต้องเป็นหัวตารางหรือว่าท้ายตารางเจอก็เหนื่อยมากๆทีนี้ขยับไปดูข้อต่อไปกันเพื่อข้อ4นะคะ
จริง
ตัวว่าเป็นเพราะว่าตัวหลักของทีมทั้ง 4 คนเนี่ยแหละอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์มากๆ และเล่นเข้ากันได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นทั้งโดโนแวนมิเชลค่ะ ดาริสการแลนด์นะคะ เอเวนโมบี้ เจเลตแอลเลน ร่วมงานกับโค้ชคนใหม่อย่างเคนนี่แอตคินสันนี่ค่ะ มันเลยทำให้ความสำเร็จเนี่ยต่อยอดกันได้ขนาดนี้นะคะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ มันก็เลยเข้าไปสู่ในเหตุผลข้อที่ 5 ครับ ตัวหลักทั้ง 4 คนที่แอดมินตูนพูดเนี่ยคือเป็นส่วนสูตรสำเร็จเลยนะครับ
อือฮึ
ความสำเร็จของ Cleveland Cavaliers ขึ้นอยู่กับ 4 คนนี้ แต่ทั้งหมดทั้งปวงเพื่อนๆต้องดูครับ เอเวนโมบรีคนนี้เนี่ยแหละ นี่คือหัวใจของทีมอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นพลังอนาคตตัวหลักของทีมเลย ที่ผลงานของตัวเขาเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็น่าจะคิดเหมือนกันครับว่าดีวันดีคืน เราเห็นกันหมดเลยนะครับว่าจะเป็นการเล่นเกมบุกการครองบอลการยิง
อือฮึ
3 คะแนน การเล่นเกมสวนกลับเร็ว ทุกอย่างของเอเวนโมบรีเนี่ยดูดีมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเคนนี่แอตกินสันเนี่ยนะครับพอเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชปุ๊บเนี่ยเหมือนปลดล็อกในการเล่นต่างๆครับให้กับเอเวนโมบรีไม่ว่าจะเป็นการให้เอเวนโมบรีเนี่ยเลี้ยงบอลขึ้นมาเองนะครับเราจะเห็นหลายต่อหลายครั้งเปิดเกมสวนกลับเร็วเนี่ยเอเวนโมบรีเป็นคนเลี้ยงขึ้นมาเองเลย หรือบางครั้งเนี่ยก็ไปยิง 3 คะแนน บางครั้งก็เข้ามาเล่นเกมสวนกลับเร็วทำทุกอย่างให้กับทางทีมจริงๆครับมีการยิง 3 คะแนนที่เพิ่มมากขึ้น นี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ในปัจจุบันจริงๆนะครับนักบาสที่สูงระดับ6ฟุต11 หรือว่า 7 ฟุตก็ตาม ถ้าเกิดมีการเล่นที่เร็วแล้วยิง 3 คะแนนได้เนี่ยมันจะยิ่งโอ้โหน่ากลัวมากยิ่งขึ้น นี่ถือว่าเป็นยุคใหม่จริงๆ ไม่แปลกใจเลยละครับว่าทำไมทางทีมถึงกล้าเลือกที่จะเดิมพันให้สัญญาระดับ Max Rookie Extension กับตัวเขานะครับ 5 ปี 224 ล้านเหรียญ ถ้าเกิดในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาติด All NBA ไม่ว่าจะเป็นทีม 1 ทีม 2 หรือว่าทีม 3 สัญญาของเอเวนโมบรีจะกระโดดขึ้นมาเป็นระดับ 269 หรือว่า 270 ล้านเหรียญทันที นี่ถือว่าเป็นตัวอนาคตจริงๆของ Cleveland Cavaliers
โมบี้นี่ก็ดีขึ้นจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าฤดูกาลเนี่ยยังคงอีกยาวนานแต่ว่าณตอนนี้ค่ะค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเขาคือมากที่สุดดีที่สุดในชีวิตการเล่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ assist การ rebound การบล็อกการขโมยนะคะ ก็รักษามาตรฐานของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องเลยจริงๆค่ะ ที่สำคัญค่ะแต่ก่อนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการยิงลูกโทษใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็พัฒนาการยิงลูกโทษมาแตะระดับ 80%ได้ด้วย แล้วเรื่องต่อไปนะคะมิเน่เรื่องที่ 6 ใช่ไหม
อันนี้ถือว่าสำคัญมาก ๆ นะครับ สาเหตุที่ 6 เนี่ย นั่นก็คือผู้เล่นในส่วนของทัพสำรอง ผู้เล่นเสริมต่างๆ บทบาทเสริมทุกคนครับ role player rotation ต่างๆ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลนี้เนี่ยเพียบพร้อมจริง ๆ ณ เวลานี้เนี่ย 13 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เห็น Max Strus นะครับ Max Strus เนี่ยก็เป็น rotation หลักอีกคนหนึ่ง เป็นคนที่คอยช่วยยิง 3 คะแนนตามแต้มยากๆ Max Strus มาจาก Miami Heat ในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าช่วยทีมได้อย่างดีมากๆอีกคนหนึ่ง แต่แม้ว่าในเวลานี้จะยังไม่มีแม็กซ์ สตรูสก็ตาม แต่คนอื่นๆที่เหลืออยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างคาริสเลเวิร์ดนะครับ นี่ก็ยังคงเป็นสำรองทีเด็ด จนถึงตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาอยู่ที่ 11-12 แต้มต่อเกม อันนี้ก็ถือว่ามีค่ามากๆเลยนะครับ การยิง 3 คะแนนของคาริสเลเวิร์ดก็ดีมากๆครับ ระดับ 45%และไหนจะมีอย่างแซมเมอริลนะครับดีนเวดจอชเนียงไอแซคโอโคโรเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมาพร้อมๆกันหมดเลย แต่คนที่อยากจะพูดถึงณเวลานี้ครับนั่นคือไทเจโรม ไทเจโรมเนี่ยในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ 2 ของตัวเขากับ Cleveland Cavaliers นะครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมาลงได้ไม่กี่เกมเท่านั้นเองก็ต้องเจ็บ แล้วก็ต้องไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บครับ ไม่สามารถลงได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่ทำให้แฟนๆเนี่ยอาจจะลืมว่าไทเจโรมเคยอยู่กับทีม Cleveland Cavaliers มาก่อน แต่พอเข้าสู่ฤดูกาลนี้สภาพร่างกายของไทเจโรมเนี่ยดีมากๆ และเพื่อนๆลองดูครับ ความฉลาดในการเล่นการเข้ามาเติมเต็มให้กับทัพในส่วนของทัพสำรองนะครับ ค่าเฉลี่ยในการเล่นของตัวเขาตอนนี้เนี่ย 10.6 แต้ม 2 rebound 3.4 assist การยิง field goal ระดับ 61.5%ฟังไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
71.5% การยิง 3 คะแนนเนี่ย 57.7% ก่อนหน้านี้เนี่ยระดับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปการยิง 3 คะแนน อาจจะไม่ได้ยิงเยอะมากนะครับต่อเกม แต่พอยิงออกไปแล้วเนี่ยมันลงซะส่วนมาก อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มีค่าเหลือเกิน แล้วก็ไม่ได้มีดีแต่เกมบุกหรือว่าการสร้าง play กับเพื่อนทำแต้มนะครับ การช่วยเกมรับก็ดีครับ มีการขโมยอีก เฉลี่ยเกมเกมนึงเนี่ย ขโมยระดับ 1.4 ครั้งต่อเกมนะครับ อันนี้ก็ไม่ธรรมดา ตัวของเคนนี่แอตกินสันที่เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชใหม่เนี่ยเขาเคยร่วมงานกับไทเจโรมมาก่อนนะครับ ในสมัยนั้นไทเจโรมเคยอยู่กับ Golden State Warrior ดังนั้นเนี่ยเขารู้ดีว่าจะใช้งานไทเจโรมตอนไหนจังหวะไหนการเล่นเป็นยังไง ความฉลาดในการเล่น IQ ต่างๆนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวของไทเจโรมกับเคนนี่แอตกินสันเนี่ยดูค่อนข้างเข้าที่แล้วก็ลงตัวในการเล่นร่วมกันมากๆเลย เรียกว่าลงมาในสนามปุ๊บเนี่ยสามารถแบ่งเบาภาระให้กับทั้งโดโนแวนมิเชลทั้งตัวของดาเรสการแลนได้เป็นอย่างดี อันนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งครับ จุดเด่นมากๆเลยของ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลนี้ และสุดท้ายข้อ 7 อันนี้ยังไงก็สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าทั้งหมดทั้งปวงทั้ง 6 ข้อที่พูดถึงอยู่นี้เนี่ยจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่มันขาดเรื่องสุดท้ายไม่ได้ครับ นั่นก็คือนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีมอย่างโดโนแวนมิเชล โดโนแวนมิเชลจนถึงตอนนี้เนี่ยตัวของเขายังคงมีฟอร์มระดับลุ้น All Star ลุ้น All NBA ได้แบบสบายๆ จังหวะทำแต้มลูกยากๆ วินาทีสุดท้ายต้องการแต้มเขาก็ทำให้กับทางทีมได้หมด แม้ว่าณเวลานี้เนี่ยค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอาจจะยังน้อยกว่าในฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ แต่เพื่อนๆลองดู จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือจำนวนนาทีในการลงสนาม
อืม
ตอนนี้เนี่ยจำนวนนาทีในการลงสนามอยู่ที่ 30.9 นาทีเท่านั้นเอง
ค่ะ
อันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยกว่าในฤดูกาลก่อนๆหน้านี้เยอะ อย่างเอาในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วกัน ตอนนั้นเนี่ยโดโนแวนมิเชลลงสนามเฉลี่ย 35-36 นาทีต่อเกม แต่ตอนนี้เนี่ยเพิ่ง 30.9 นาทีต่อเกมเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าทั้งทีมเนี่ย พยายามถนอมร่างกายของโดโนแวนมิเชล ยามที่ลงมาในสนามเนี่ยเราก็เห็นโดโนแวนมิเชลเนี่ยทั้งยิง 3 เกมก่อนหน้านี้ก็ยิง 3 รัวๆเลย ตอนนี้สภาพร่างกายทุกอย่างเข้าที่หมด มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยยิ่งไหลลื่นแล้วก็ไปได้หมดเลยนะครับ พอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเชื่อว่าจำนวนนาทีในการลงสนามของโดโนแวนมิเชลน่าจะเพิ่มมากขึ้นกว่า 30.9 นาทีต่อเกมแน่นอน แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าเขาถนอมร่างกายใช้งานตัวของโดโนแวนมิเชลได้ดีมากๆไม่ทำให้ร่างกายช้ำเกินไป
อือฮึ
พอเข้าสู่เพลย์ออฟถ้าเกิดร่างกายของโดโนแวนมิเชลยังคงสดอยู่แบบนี้ เชื่อเหลือเกินว่าคลีฟแลนด์คาวาเลียสน่ากลัวจริงๆครับ
และทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะ 7 เหตุผลนี่แหละค่ะที่ทำให้ Cleveland Cavaliers ในตอนนี้แข็งแกร่งมากๆเซอร์ไพรส์แฟนบาสทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ เปิดฤดูกาลมาชนะ 13-0 แล้วนะคะ ถือว่าเป็นทีมที่ 6 ในประวัติศาสตร์ของ NBA ทีมที่เคยชนะติดต่อกันมากที่สุดก็คือ Golden State Warriors 24-0 เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันค่ะเพื่อนๆว่า Cleveland Cavaliers เขาจะสามารถชนะติดต่อกันได้ยาวนานกี่เกม คอมเมนต์มาคุยกันดีกว่า เพื่อนๆคิดว่ากี่เกม คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ท้ายสุดนี้พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ เจอกันตั้งแต่ข้าวเช้ายันข้าวเที่ยงเลยค่ะเพื่อนๆกับ Emirates NBA Cup ใน Payback นะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่แรกของเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ